ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่รู้สึกอึดอัดใจเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้นะคะ อยากจะรู้มากๆว่าความรักในครั้งนี้ของคุณจะเป็นเช่นไรจะไปต่อได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าความรักของคุณในครั้งนี้จะไปต่อได้ไหมและจะเป็นเช่นไร ถ้าหัวข้อตรงใจกับคุณและคุณแวะดูและดูคลิปนี้จนจบแปลว่านี่เป็นพลังงานและเป็นดวงของคุณ เอาคลิปนี้และพลังงานของไพ่ชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้10ใบเป็นไพ่ชุดใหญ่นะคะ มาดูพลังงานความรักของคุณกันไพ่อยากบอกว่าอะไรนึกถึงหน้าแฟนคุณไว้ในใจนะคะ โอเคไพ่ใบแรกบอกว่าความรักในครั้งนี้ Judgment คุณรู้สึกดี คุณรู้สึก ตัดใจไม่ได้ที่จะไม่มีเขาใช่ไหมพลังงานของไพ่บอกว่า คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้ Judgment เนี่ยมันหมายถึงความรู้สึก มันหมายถึงความลึกซึ้งนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่รู้สึกดี ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาคุณก็อยู่ไม่ได้เช่นกันนะคะ เห็นไหมมันเป็นความอบอุ่นใจ เป็นความช่วยเหลือ เป็นการผูกพันนะคะ ไพ่หกเหรียญเนี่ย มันหมายถึงการช่วยเหลือความผูกพันนะคะ ความดีมีไม่เยอะ แต่ความรู้สึกดีความผูกพันมันเยอะกว่านะคะ พลังงานบอกแบบนี้ มันเลยทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้ทั้งที่คุณก็รู้สึกว่าอึดอัดใจกับสถานภาพแบบนี้เช่นกันนะคะ แต่มันเป็นเรื่องความรู้สึกแล้วก็เรื่องความผูกพันมากกว่า มาดูใบที่3เห็นไหมบางครั้งอะนะมีความอึดอัดใจมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันไพ่สามเหรียญเนี่ยคือมันแอบซ่อนความรู้สึกที่อึดอัด แต่คุณเองก็อดทนมาตลอดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่ เพราะว่าคุณคิดว่าคุณพยายามอดทนแล้วก็พยายามจะไม่ให้เกิดความขัดแย้งใดๆ คุณอยากประคับประคอง กับความสัมพันธ์นี้อยากจะให้มันเดินต่อไปในข้างหน้าได้นะคะ คุณมีความรู้สึกแบบนี้ว่ามันจะดีขึ้นนะแล้วก็จะพยายาม เดินหน้าไปให้มันนานที่สุดเท่าที่จะนานได้พี่หมอเห็นพลังงานเนาะค่ะตอนนี้มาดูใบนี้คุณก็เหนื่อยมากๆแล้วนะกับความสัมพันธ์นี้นะคะ บางทีมันจะต้องอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจแล้วนะว่าคุณจะเอายังไงนะคะ บางทีอยู่แล้วไม่แฮปปี้ก็ต้องเดินหน้านะคะ บางทีอยู่ไม่เลิกวันนี้วันหน้าก็ต้องเลิกพลังงานของไพ่ เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะ ดูไพ่ใบนี้ดินั่งหงอยเหงาเหนื่อยใจนะคะ มาดูใบนี้ คุณอยากเริ่มต้นใหม่นะ พี่หมอเห็นพลังงาน 6ไม้เท้าแปลว่าการเริ่มต้นการขยับขยายการกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองกลับมาดูแลตัวเองแต่ความรู้สึกของคุณน่ะคือมันคิดได้นะ มันคิดได้มันรู้ว่าจะต้องไปทางไหนแต่ใจมันทำไม่ได้ความรู้สึกมันตัดไม่ได้นะตอนนี้ คือคิดได้นะรู้ผิดรู้ชอบรู้อันไหนรู้ต้องเดินทางยังไง ต้องเดินหน้า move on ดีที่สุดแต่มันตัดความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้คุณตัดใจจากเขาไม่ได้เห็นไหม เขาเป็นเอ็มเพจเลยเป็นที่หนึ่งในหัวใจคุณจะให้ตัดได้ไงอ่ะ มันรักมันฝังมันลึกเข้าไปในใจนะคะถึงเขาจะไม่ดีแค่ไหนคุณก็เหมือนยังทนยังอยากไปต่อ ยังฝืนยังสู้ได้ยังไหวอยู่อะไรประมาณนี้นะ พลังงานของไพ่บอกประมาณนี้ มาดูใบที่7เห็นไหม Queen of the World บอกว่าการเริ่มต้นเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะตอนนี้คุณจะต้องตัดสินใจแล้วถ้ามันเป็นความรักที่ toxic คุณไม่จำเป็นต้องทนคุณไม่จำเป็นต้องยื้อคุณไม่จำเป็นต้องฝืนเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณ Amazing มากนะ คุณมีโอกาสเดินหน้าได้คุณมีโอกาสเริ่มต้นได้คุณมีโอกาสมีความสุขกับตัวเองได้คุณไม่จำเป็นที่ต้องทนอะไรที่มัน toxic ที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาหลายเดือนคุณทนมามากพอแล้วพลังงานของไพ่บอกว่าจากณวันนี้คุณจะต้องตัดสินใจละต้องหันมาทุ่มเทกับตัวเองต้องหันมาดูแลความรู้สึกกับตัวเองเพราะที่ผ่านมาคุณให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเขามากไป ทั้งที่เขาเป็นฝ่ายผิดด้วยนะแต่คุณก็เป็นฝ่ายที่จะทนพลังงานของไพ่บอกนะคะเพราะฉะนั้นไพ่การเริ่มต้นเนี่ย Queen of the World หมายถึงว่าพลังงานของไพ่อยากบอกว่าเดินหน้าสิเริ่มต้นใหม่สิชีวิตคุณจะมีรอยยิ้มชีวิตคุณจะมีความสุขเนาะจากไพ่ใบนี้หงอยเหงาเศร้าซึมอดทนมาตลอด ความคิดอยากเดินหน้าแต่ใจมันไม่ไปวันนี้คุณจะต้องมาปรับใจกับความคิดของคุณให้มันตรงกันแล้วไปด้วยกันคุณจะเดินหน้าได้นะคะโอเคมาดูไพ่ใบ ที่8กัน ใบที่8เห็นไหม High Priestess คุณยังมีความนึกถึงคุณยังมีความเสน่หาคุณยังมีความหลงไหลในตัวเขาอยู่ไพ่บอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตัดความหลงไหลตัดความเสน่หาตรงนี้ออกตัดแบบหักดิบเลยนะเพราะไม่งั้นคุณไม่สามารถ move on ได้เลย นะบอกเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ตัดเนี่ยคุณจะต้องทนกับความรักที่มัน toxic ความรักที่เขารู้สึกว่าเขาไม่แคร์คุณแล้ว นะแต่คุณเป็นคนฝ่ายเดียวที่แคร์แล้วก็ยอมเขาเสมอมาเพราะฉะนั้นวันนี้จงเลือกทางเดินที่มีความสุขให้กับตัวเองเถอะนะจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆตัดความผิดหวังความเศร้าหมองตรงนี้ออกไปและเดินหน้านะมาดูกันค่ะถ้าคุณเดินหน้าเนี่ย จะเป็นยังไงไพ่ใบนี้บอกถ้าเดินหน้านะ เห็นไหมคุณจะได้เจอคนใหม่อัศวินการเริ่มต้น คุณเดินหน้าปุ๊บคนมีคนใหม่เข้ามาทันที เขาจะเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณอย่างแน่นอนแต่คุณกล้าไหมอะ ที่จะตัดใจเดินหน้าคุณมีโอกาสอยู่แล้วคุณก็เป็นคนมีเสน่ห์นะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนสวยเลยแหละแต่พลังงานของไพ่บอกก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องทนต้องอดต้องทนอยู่ตรงนี้นะจุดนี้ที่มันไม่โอเคสำหรับคุณทั้งความรู้สึกทั้งใจหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นมาดูผลสรุปกันนะคะเดินหน้าดีกว่านะคะคุณจะได้เจอโอกาสที่ดีสำหรับคุณ เห็นไหม King of Cup คุณจะเจอความรักที่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงเป็นความรักที่เสียสละเป็นความรักที่ใส่ใจซึ่งกันและกันเป็นความรักที่จะ support หัวใจคุณแล้วก็ support ในทุกๆเรื่องไพ่ราชาขึ้นแบบนี้เดินหน้าสิจะเจอราชาเจอสุภาพบุรุษที่ดีเจอคนที่เขาแคร์ความรักของคุณเจอคนที่เขาแคร์ความรู้สึกของคุณและคุณจะยิ้มได้ในทุกๆวันชอบไหมอะพลังงานแบบนี้นะคะถ้าชอบเดินหน้าแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางแล้วก็ใครชอบพลังงานนี้อยากให้มันปรับเปลี่ยนเกิดความรักที่ดีสำหรับคุณที่ผ่านมาเจอแต่ความรักแย่ๆเจอแต่คนไม่ใส่ใจไม่ดูแลหัวใจและความรู้สึกของคุณรับพลังงานนี้ไปหลังจากนี้ไปคุณจะเจอรักที่ดีเจอคนที่ใช่ที่สุด แล้วก็ดีต่อใจสำหรับคุณนะคะก็พลังงานนี้นะพี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ